ไม่ติดมืออะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ใสให้ทุกคนดูค่ะ ในปริมาณเยอะๆที่ Papapha เก็บเอาไว้แล้วออกมาทำ ASMR นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาเผยเทคนิคให้ดูว่าเราทำยังไงถึงได้ใสแล้วก็เป็นเร็วกว่า 1 อาทิตย์เนาะถ้ายังไงขอคนละ1ไลค์ตามไปดูกันเลยค่ะเราหาภาชนะที่ใหญ่หน่อยเนาะเพื่อที่จะมีฝาปิดแล้วก็ปิดได้ Papapha จะใช้กาวทั้งหมด1ขวดเลยนะคะ น้ำเปล่านะคะ Papapha จะใช้ 250 ml หรือว่า 8 ออนนะคะ ตรงนี้น้ำเปล่าใส่ลงไป เราใช้น้ำเยอะอยู่นะทุกคน เหลือน้ำไว้นิดนึงเนาะกรอกใส่ขวดกาวค่ะ แล้วก็ปิดฝานะทำการเขย่าเอากาวให้หมด <laughs> ประหยัดประหยัดยุคประหยัด เล่นสไลม์ยังต้องประหยัดขนาดนี้ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็เทน้ำเปล่าที่ผสมกาวนะ ลงไปค่ะ เห็นไหมมีความเป็นฟองๆน่าเล่นเวลาสนุกไปอีกแบบนะคะ <laughs> กาวผสมกับน้ำเฉยๆ ยุคนี้อะไรก็แพงนะทุกคนจริงๆเลย ขั้นตอนนี้นะคะเราต้องการให้เขาเข้ากันเนาะน้ำกับกาวนะคะ คนช้าๆค่ะทุกคน มันจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ค่อยเข้ากัน เขาจะทำให้สลามแข็งไม่เท่ากันเนาะ แข็งแล้วก็เหลวไม่เท่ากันทุกคน ต้องใช้ความประณีตในการคนนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เราไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เขาแบบเปลี่ยนได้เนาะ อาจจะขึ้นลาอะไรแบบนี้เนาะ เราก็จะมาผสมส่วนน้ำยานะคะ ส่วนน้ำยาเนี่ยเราจะใช้น้ำยา Papapha 2ค่ะ เอาภาชนะอะไรก็ได้มาตวงนะคะ ทุกคนที่เท่าๆกัน 2 ส่วน อันนี้แล้วแต่สูตรจริงๆนะ ถ้าเป็นกาว ขุ่นไม่ได้ใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำบอแลก1ส่วนค่ะ เพื่อไม่ให้เขาขึ้นลาเนาะ เพราะว่าระยะเวลาในการรอนิดนึง เพราะฉะนั้นสลามอาจจะขึ้นลาก่อนได้ถ้าเราลืมอะไรประมาณนี้เนาะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะมาเทใส่ กาวกันเลย จะเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างใสหมดนะ ไม้พายไม่ใส่แล้วพี่พาไม่เล่นด้วยแล้วไม้พาย ค่อยๆเทแล้วก็คนไปด้วยทุกคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เห็นไหม เขาค่อยๆสับตัวเป็นก้อนยาง ค่อยๆแล้วนะ
Okay.
ทำให้ใสอ่ะค่อนข้างที่จะทำยากกว่าทำให้ขุ่นนะทุกคน เพราะเห็นป้าแป๊บเดียวก็ขุ่นแล้วเนี่ย <laughs> ทำให้ใสกริ้งเลยอ่ะจะยากกว่าใช้เวลานานกว่านะทุกคน จากนั้นก็ใช้มือนวดเลย แต่ได้เรียบร้อยแล้วทุกคน ปริมาณนี่ปาภาเป็นคนคิดเองนะ ถ้าใครจะเอามากเอาน้อยกว่านี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้เนาะ ตอนนี้นะเราจะได้สลามเนื้อตึงๆมา แต่ว่ามันจะไม่ใสเห็นไหม มันจะเป็นสีขุ่นๆ เดี๋ยวป้าพาจะทิ้งไว้ให้ดูเนาะ ประมาณสัก 5 วันเดี๋ยวจะเอามาแกะให้ดูนะคะ เราต้องปิดฝาเขาให้สนิทด้วยนะ ไม่เอาออกมาเล่นจากกล่องแล้วนะคะ เพราะว่าพื้นโต๊ะอาจจะสกปรกได้ เดี๋ยวเขาจะไม่ใสแล้วก็ไม่สวยเนาะ อีก 5 วันเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ทาด้าตอนนี้นะคะ ก็ผ่านมายาวนานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันจริงๆกะจะทิ้งไว้แค่ 1 อาทิตย์ใช่ไหม แต่ตอนนี้เป็นเดือนๆเลย มาดูว่าสลามเป็นยังไงบ้างค่ะ ตื่นเต้น ชดึบโอ้ ค่อนข้างที่จะใสนะ ใสปิ๊งๆเลยทุกคน นี่ เราลองจิ้มดูเนาะ โอเค ก็เหลวนะทุกคน แต่ว่าไม่ติดมืออะ เขาก็ยังคงใสเนาะ โอ้โห เนื้อเย็นมาก พอเอาไว้ในห้องแอร์ตลอดค่ะ ดูความนั้นนะ โอ้ สวย ใสสวยมาก มา เดี๋ยวเราลองเอามาเล่นกันดูเนาะ ก็ปกติเขาจะใช้ตะแกรงใช่ไหมคะ ทำให้เขาเป็นใหญ่ๆขึ้นมา โอ้ดูเหลวมากเลยทุกคน แต่วันนี้เราจะใช้ตะกร้าขนมจีน <laughs> ฟังไม่ผิดค่ะ ตะกร้าขนมจีนจริงๆ เนื่องจากหาได้ง่ายกว่าเนาะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาติดไมค์กันเลยค่ะ ไปเล่นกันค่ะ
เป็นไงทุกคน เสียงสะท้านมาก เนื้อดีมากทุกคน มา เราก็กดลงไปนะ เฮ้ยได้ด้วยอ่ะ <laughs> เราก็ยกขึ้นมาค่ะ โอ้ ได้นิดเดียวทุกคน ก็คือได้ไม่เยอะอะ แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่ค่ะ เอามาแทนได้อยู่ โอ้ ฟินไหม <laughs> ได้อยู่แปลว่า <laughs> ได้อยู่แปลว่าเจ๊มาดู <laughs> กดใส่ตะกร้าขนมจีนมาจ้า มาจ้า นี่ ขึ้นแบบฟูฟอดนะ เราต้องการให้เขาทำให้เขาเป็นลูกโป่งลูกโป่งเนาะ ที่เป็นฟองน้ำค่ะทุกคน ขยำสลามใสแล้วนะ ทิ้งไว้นาน ต้องขยำซะให้เข็ด ใสๆจริงๆนะทุกคนข้างๆก็ใส สรุปแล้วใช้ตะกร้าขนมจีนไม่ค่อย work ใช้ตะแกรงเหมือนเดิมดีกว่านะ เสียงฟินไหมคะ ใสมาก สวยมาก ฟินมาก
โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนชอบกันไหมคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Papapha ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใส่ไมค์ก็เสียงประมาณนี้เนาะอันนู้นคือทะลุลำโพงไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาอะไรมาฝากอีกแต่ไงไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ